สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักกับสองว่านมงคลเสี่ยงทายกันค่ะ ค่ะ มื้อนี้แม่กำนันสิพาทุกคนมาเบิงอ่าว่านว่านมงคลว่านมงคลสองต้นเนาะค่ะที่เป็นว่านเสี่ยงทายเนาะค่ะเนาะเป็นว่านเสี่ยงทายซึ่งอ่าคนโบราณโบราณผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่เคยบอกเคยบอกเอาไว้เนาะค่ะว่าว่านสองสองต้นนี้เป็นว่านเสี่ยงทายเพิ่นสิฮู้ได้เลยว่าอ่าเสี่ยงทายในด้านหยังล่ะแม่กำนันเพิ่นสิถามว่าจั่งซี้เนาะ <laughs> เนาะค่ะเสี่ยงทายในด้านการที่ว่าอ่าการเงินเสี่ยงทายด้านในด้านการเงินเนาะค่ะการเงินเฮาดีบ่หรือว่าการเงินเฮาระยะนี้สิเป็นจั่งใดค่ะอันนี้จากประสบการณ์ตรงจากแม่กำนันเนาะค่ะว่านสองต้นนี้สามารถที่เสี่ยงทายได้อีหลีเด้อค่ะอันนี้ก็คือความเชื่อเนาะจากประสบการณ์หลายๆเทื่อของแม่กำนันที่สังเกตเบิ่งในการเลี้ยงว่านสองตัวนี้ก็คือความเพิ่นเนาะค่ะก็คือความเพิ่น <laughs> คืออยู่เด้ค่ะคืออยู่เนาะอ่าใดๆแล้วเนาะความอ่าความเชื่อในเรื่องไม้มงคลก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเรามารู้จักกันเลยค่ะต้นแรกคือต้นนี้นะคะทุกคนนะต้นนี้ค่ะอ่าว่านเศรษฐีกอดทรัพย์นะคะอันนี้คือว่านเศรษฐีขอดทรัพย์อ่ะผู้เฒ่าเฮาบ้านเฮาเอิ้นว่านว่านขอดเด้อค่ะนี่อ่าเศรษฐีขอดทรัพย์ค่ะนี่ชื่อของเขานี่อ่ามีต้นลักษณะต้นก็คืออ่าคือจังต้นผักแป้นบ้านเฮาเนาะเออคือจังผักขึ้นช่ายผักแป้นน่ะอีสานบ้านแม่กำนันเอิ้นผักแป้นคือใบผักแป้นอืมแต่สิมีอ่าลักษณะที่ขอดโค้งงอแบบนี้นี่ขอดไว้แบบนี้เนาะอันนี้คือเศรษฐีขอดทรัพย์เพิ่นเอิ้นผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นว่านว่านขอดว่านขอดว่าซั่นเพิ่นว่าอันว่านขอดต้นนี้น่ะถ้าหากว่าผู้ที่ปลูกผู้ที่ปลูกผู้ที่เลี้ยงน่ะมีเงินมีคำบ่ขาดมือจังซี้ว่านก็สิขอดเขาค่ะว่านก็สิขอดแต่ถ้าว่าหากขาดแคลนเงินขาดมือว่านก็สิบ่ขอดนะคะเขาก็จะบ่ขอดเนาะเนี่ยลักษณะใบของเขาเนี่ยเขียวๆยาวๆแบบนี้เนาะค่ะก็คือคือคือกับอ่าต้นผักแป้นเฮานี่ล่ะ <laughs> เนาะอันนี้เนาะอันนี้คือว่านขอดเนาะค่ะผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นว่านขอดเด้อเนี่ยขอดแบบนี้เด้อค่ะถ้าว่านบ่ขอดก็แสดงว่าเงินทองเฮาขาดมือขาดสนเนาะค่ะขัดสนในเรื่องของเงินทองอันนี้คือว่านเสี่ยงทายเสี่ยงทายในเรื่องของการเงินนะคะอันนี้คือ อ่าคำบอกเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่มาแต่โบราณโบราณ แต่ถ้ามาสังเกตเบิ่งแล้ว ถ้าผู้ใดสังเกตเบิ่งกะสิแม่นความเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้เห็นบ่ ยังขอดหลายยังมีเงินหลายเพิ่นว่า <laughs> ยิ่งไม่ไม่ฝืดเคืองในเรื่องของการเงิน ถ้าวันไหนที่ต้นว่านเขาไม่ไม่เขาไม่มีเขาไม่ขอดนะคะ อ่า คำของไทยไทยอีสานบ้านเฮาก็สิซื้อเอียดเลียด <laughs> ต้นซื้อเอียดเลียดนั่นบ่ขอดนั่นคือเงินมีหน่อยเด้อ อ่าเส้นทางทางการเงินก็สิฝืดเคืองแหน่จักหน่อยจังซี่นะ ถึงได้มีนามที่เรียกกันว่าว่านเศรษฐีสอด ว่านเศรษฐีขอดทรัพย์นะคะ อันนี้คือว่านเสี่ยงทายในด้านการเงินค่ะ ต้นนี้นะคะ แล้วอีกต้นหนึ่ง อีกต้นนี้กะ บ่แพ้กันเนาะค่ะนี่ คือว่านชัยมงคลนะคะ หรือว่า ว่านเศรษฐีสอดกอดทรัพย์นะ ตัวนี้นะ ไม่ใช่ว่านขอดนะคะ บัดนี้ เป็นว่านสอดเด้อบัดนี้ ว่านสอดค่ะ ต้นนี้ ว่านขอดค่ะ โอเคเนาะ <laughs> บ่สับสนเนาะแม่นบ่ค่ะ อันนี้คือว่านขอด อันนี้คือว่านสอด อันนี้ผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่านสอดแหมนี่แหมเห็นบ่ใบเขาสิสอดกันแบบนี้ ก็เป็นว่านเสี่ยงทายในด้านการเงินอีกต้นหนึ่งเด้สำหรับต้นนี้ ต้นนี้แม่กำนันมีประสบการณ์ตรงเนาะค่ะ ประสบการณ์ตรงทั้งสองต้นนั่นแหละ อืม เนี่ย เห็นบ่ ประสบการณ์แบบใดแม่กำนันว่าซั่น การสังเกตเบิ่งเนาะค่ะ จากการที่เลี้ยงที่เลี้ยงมา จากการที่เลี้ยงมาตั้งแต่โดนแล้วหลายปีแล้วเนาะ อันนี้ต้นนี้ก็คือแยกมาปลูกใหม่เด้อค่ะ แยกขึ้นมาปลูกใหม่ก็สิบ่ทันได้กอใหญ่ปานใดเนาะ อ่า กอใหญ่ๆของแม่กำนัน อ่า อันนี้เป็นกอปลูกใหม่เนาะค่ะ แม่กำนันก็สังเกตว่าถ้าเวลาใดยามใดที่การเงินฝืดเคืองมีเรื่อง อ่า คือเงินบ่พอใช้เงินมีแต่มีหน่อยนั่นน่ะ ว่านเพิ่นสิบ่เพิ่นสิบ่ เพิ่นสิบ่สอดกันแหมเออ อันนี้คือซ่อมเบิ่งเนาะคือสังเกตเบิ่งเบิ่งตัวเจ้าของเองนี่ล่ะ <laughs> ว่านเขาก็จะบ่เขาก็จะบ่อันสอดกัน เขาสิมีใบขึ้นมาแบบนี้ นี่ ใบเขาก็จะไปแบบนี้ อ่ะบ่มีความสอดเลย เห็นบ่ ค่ะ เขาบ่มีความสอดเลย อันนี้มีมี บ่มีความสอดเลยบ่มีไปสอดหมู่ปกติแล้วเขาก็จะสอดกันแบบนี้เนาะ อันนี้ก็ถือว่ามีมีนิดนึง <laughs> มีมีเรื่องการเงินนิดนึงเนาะค่ะนี่มีเรื่องอ่าเกี่ยวกับการเงินนิดนึงที่เขาบ่สอดกันตรงนี้เนาะนี่ใบนี้บ่สอดหมู่คือมีนิดเดียวเนาะค่ะอ่าสำหรับทุกใบทุกใบนี่ เห็นบ่เข้าไปไสเขาก็สิเกี่ยวกันไปเบิด ค่ะ ถึงสิอยู่ต่างใบคนละใบก็สร้าง อ่า เขาก็จะไปสอดไปเกี่ยวเอากันเบิดเห็นบ่ นี่ ยิ่งสอดกันหลายเท่าใด อ่า เงินในกระเป๋าเฮาก็ยิ่งบ่บ่บ่ฝืดเคืองบ่มีเรื่องเกี่ยวกับการเงิน การเงินสะดวกดี สะดวก ถึงสิบ่หลายแต่ก็บ่ขัดสนน่ะแหมค่ะ บ่แม่นว่าเป็นเศรษฐีเลยเด้บ่ใช่เนาะค่ะ อ่าเฮาบ่ขัดสนในเรื่องของการเงิน แต่ถ้ามื้อใดที่เฮาอ่ามีเรื่องขัดสน เรื่องของการเงิน อ่าน้อยหลายก็เบิ่งที่บ้านได้เนาะค่ะ อันนี้เห็นบ่บ่สอด สองใบแล้ว นี่เขาบ่ไปหากันเนาะก็ ขัดสนนิดนิดนิดนึงเนาะค่ะ <laughs> แม่กำนันก็ขัดสนเรื่องเงิน อ่าบ่พอใช้นิดนึงเนาะอ่าเอาน้อยๆบ่หลายน้อยๆบ่หลายเนาะค่ะ อ่าอันนั้นก็คือความจริง อืมความจริงเนาะค่ะ นี่แหละคือสังเกตเบิ่งจากตัวเจ้าของเอง คือไม้เสี่ยงทายที่ผู้เฒ่าเพิ่นบอกมา คือว่า ถ้าเขาสอดกัน ทุกใบทุก ยิ่งสอดกันเท่าใดยิ่งดีเนาะค่ะเฮาก็สิบ่ได้ขัดสนในเรื่องของ เส้นทางการเงินว่าจังซั่นเป็นไม้เสี่ยงทายที่แม่นมากเนาะค่ะสำหรับตัวแม่กำนันเองดอก แต่สำหรับผู้อื่นก็ก็ใช้วิจารณญาณเอาเด้อค่ะ แต่สำหรับแม่กำนันเองเชื่อค่ะ เพราะว่า พิสูจน์มาแล้วเบิ่งด้วยตัวเจ้าของเองนี่แหละอืม มื้อใดที่เฮามีเรื่องที่ขัดสนเงินทองเฮาก็สิมาเบิ่งต้นไม้เฮาก็รู้สึกว่าต้นไม้เฮาก็สิบ่ค่อยสอดกันเนาะอ่ะแต่ถ้าสุขสบายอยู่ อ่าถึงถึงสิบ่มีอ่าหลายแต่ก็ บ่ได้ขัดสนจังซั่นสอดกันเบิดค่ะแม่นสิไปจังซี่ก็สอดกันเบิดอืม สอดกันเบิด ว่านขอดคือกันเนาะว่านขอดคือกันเขาก็จะขอด เขาก็จะขอดเบิดจังซี่เนาะค่ะยิ่งขอดหลายก็ยิ่งยิ่งมีความสุขเนาะอันนี้คือผู้เฒ่าคนบอกเด้อค่ะเด้อใดๆแล้วก็คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับแม่กำนันแล้วได้พิสูจน์มาแล้วคือเรื่องของว่านชัยมงคลหรือว่านเศรษฐีสอดกอดทรัพย์นี่คือเรื่องจริงนะคะสำหรับตัวแม่กำนันเองคือเรื่องจริงค่ะ พิสูจน์แล้วด้วยตัวเองเนาะ มันมันมันเป็นว่านที่เสี่ยงทายในด้านการเงินได้แม่นมากนะคะแม่นจริงๆ เนาะอันนี้ก็คือความเชื่อนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ อ่านำต้น ว่านเสี่ยงทายในเรื่องของการเงินมาฝากท่านผู้ชมสองต้นนะคะคือ ต้นเศรษฐีขอดทรัพย์ คือต้นนี้นะคะเศรษฐีขอดทรัพย์ หรือว่าว่านขอดคนโบราณเขาเรียกว่านขอดและเศรษฐีสอดกอดทรัพย์หรือต้นชัยมงคลคือต้นนี้นะคะเป็นว่านเสี่ยงทายในด้านการเงินก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะคลิปนี้แม่กำนันไปแล้วสวัสดีค่ะ